สวัสดีครับพบกันสักทีกับสหายสายสูงนะครับโอ้โหนะรอคอยกันมาสี่เดือนเต็มๆครับกับ อี พี สองมาแล้วครับก็ต้องขออภัยพี่ๆที่รอคอยกันด้วยนะครับตามคอมเมนต์มาเลยครับโอ้โหนะก็ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามผมในช่องทางในกลุ่มครอบครัวหรือว่าในชมรมนะฮะก็จะเห็นว่าผมมีไลฟ์สดตลอดทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้ไลฟ์สดไม่ได้ครับเพราะว่าช่องบินไปเรียบร้อยแล้วสามช่องสี่ช่องวันนี้ครับก็ถือโอกาสดีเลยครับจะได้มาทำคลิป อี พี สอง ให้กับพี่ๆที่รอคอยกันนะครับวันนี้ครับกับสูงแรกนะเดินยังไงให้มีกำไรเดินยังไงให้ใช้ได้จริงนะครับวันนี้จะมาเจาะลึกกันครับหลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราบอกกันแล้วว่ากฎเหล็กสี่ข้อเป็นยังไงบ้างนะสำหรับวิธีการเดินนะฮะวิธีการอ่านวิธีการคิดนะครับวันนี้ครับเจาะลึกนะฮะแล้วก็มาเดินในการใช้ชีวิตจริงแล้วก็เดินทางไปได้จริงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับก็มีฟุตบอลค่อนข้างเยอะหนาแน่นเลยทีเดียวเดี๋ยวจะหยิบยกตัวอย่างมาด้วยกันทั้งหมดสามคู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆเนี่ยไปดูเลยว่าการเดินจริงๆวิธีการจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเลยครับสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้นะครับและใช้ในทุกๆวันด้วยนะครับหนังสือที่ผมเคยบอกกับพี่ๆไปนะใน อี พี แรกนะครับหนังสือเทคนิคการเดินราคาฟุตบอลนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของแฮนดิแคปสูงแรกสูงเต็มนะฮะ over score เต็มเกมหรือว่าจะเป็นหนึ่งคูณสองนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้งานได้จริงนะหลายๆท่านเนี่ยเอาไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะฮะเจนใหม่เจนเก่าสามารถใช้ได้หมดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่ยังไม่เคยเปิดใจเข้ามาในกลุ่มครอบครัวก็นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมเนี่ยเอาไปใช้เลยนะครับหนังสือเทคนิคการดูราคาฟุตบอลเล่มนี้เนี่ยสามารถเอาไปอ่านแล้วก็มีเรียกว่าสูตรนะครับให้ด้วยนะครับสูตรก็เฉพาะพี่ๆที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับอ่ะไม่เสียเวลาครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าวันนี้เจาะลึกยังไงและเดินยังไงให้ได้กำไรจริงๆครับผมเริ่มที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นโปแลนด์ลีกาวันนะครับวันนี้ก็ เยอะนะสำหรับฟุตบอลนะแต่มาติดใจคู่นี้นะครับคู่นี้ครับการเปิดตัวเนี่ย สองจุดห้า สาม นะฮะ over score เต็มเกมเนี่ยต้องการสามประตู over แรกเนี่ยต้องการสองประตูนะครับแล้วก็เจ้าบ้านเนี่ยต่อค่อนข้างเยอะครับสถิติครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหดูครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับจากห้าเกมมีประตูทุกเกมนะครับสำหรับสถิติครึ่งแรกแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะฮะใครที่ไม่เคยเข้าไปดูตรงนี้เข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเดินแล้วครับก่อนอื่นเลยครับนะ อย่าง ที่บอกนะครับผมดูแลในกลุ่มครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องบอกกับพี่ๆทุกคนนะครับว่าผมจะเดินตัวไหนไปยังไงนะครับแล้วก็เดินในเวลาไหนนะครับเนี่ยครับอย่างยกตัวอย่างตรงนี้ครับผมก็จะบอกว่ารอ เข้าสูงแรกนะครับที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้กับพี่ๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้เตรียมตัวได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเดินกันก่อนนะครับเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยราคามาแล้วจริงๆไม่ต้องด่วนนะครับไม่จำเป็นต้องด่วนเฮ้ยราคาแบบนี้มันจะมีอยู่แล้วเราโดดไปเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่สมควรเลยครับไม่สมควรนะครับที่จะโดดเข้าไปเพราะว่าอะไรครับโอกาสและความเสี่ยงสูงนะครับก็อย่างกฎข้อที่สองที่เคยบอกไว้นะครับก็ส่งให้กับพี่ๆในกลุ่มครอบครัวครับจำนี้เลยนะครับก็ดูแลกันตลอดทั้งวันนะครับคู่ที่สองครับหน้า ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมมาเจอคู่นี้นะครับก็คือราชบุรีมิตรผลนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับเจ้าบ้านต่อนะครับเปิดตัว over score เต็มเกมสามช่วงตัวนะครับต้องการสี่ประตูถึงจะข้ามกำแพงนะครับ over แรก หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะครับเข้าไปดูสถิติข้อมูลกันหน่อยว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยสถิติข้อมูล over score แรกเป็นยังไงครับห้าเกมครับมีอยู่สามเกมนะครับแล้วก็สองเกมให้หลังสุดเนี่ยมีสองเกมติดต่อกันและผลงานของเจ้าบ้านครับจากห้าเกมเนี่ยหกเกมครับมีทั้งหมดเลยนะครับไม่มีอยู่เพียงแค่เกมเดียวเกมนัดล่าสุดนะครับแล้วก็เจ้าอ่าแล้วก็ทีมเยือนนะครับขออภัยครับก็ดูครับผลงานไม่ดีครับพ่ายแพ้มายับยับเลยนะครับ สี่ห้า เกมติดต่อกันฉะนั้นแล้วผมดูแล้วมีโอกาสที่จะมีสูงแรกนะครับก็ตรงนี้ครับติดไว้ก่อนนะครับแล้วก็บอกกับพี่ๆไว้เหมือนเดิมนะครับรอเข้าสูงแรกนะครับตรงไหนก็ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง นะครับเหมือนเดิมครับก็ดูแลกับพี่ๆตรงนี้เนี่ยทุกๆวันแล้วก็แบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับใครที่ไม่อยากคิดมากเนี่ยคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ไม่อยากคิดมากก็เนี่ยครับรอคอยในกลุ่มผมก็จะมีแบบเนี้ยบอกทุกๆวันแล้วก็จะบอกแบบนี้ก่อนเสมอก่อนที่ผมจะกดนะครับให้กับพี่ๆนำทางกันไปในกลุ่มครอบครัวนะครับก็แบบนี้เลยนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเสิร์ฟกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับส่วนตรงนี้นะก็ตอนนี้เนี่ยดูแลอยู่ประมาณสักสิบห้า สิบห้ากลุ่มแล้วนะครับสิบห้ากลุ่มตีไปเล่นๆครับกลุ่มละสองร้อยคนขึ้นไปนะครับโอ้โหเป็นกี่คนแล้วครับคุณผู้ชมครับไม่ต่ำกว่า สามพัน คนแล้วนะตอนนี้ที่ผมดูแลนะครับนี่แหละครับนะก็ดูแลกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไปกันสามคู่เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมมาเจอที่กัมพูชาพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับในรอบคัดเลือกนะฟุตบอลที่ผมพาไปเนี่ยคือช่วงที่มันลงสนามพร้อมกันเลยนะครับพนมเปญนะครับเปิดตัวที่เจ้าบ้านต่อหนึ่งช่วงตัวนะครับต้องการสองประตูในนาทีที่เก้านะครับ over score สามช่วงตัวนะต้องการสี่ประตูเต็มนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ over score แรกเนี่ย หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะต้องการสองประตูนะเจ้าบ้านสถิติที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าดูครับจากผลงานที่ผ่านมาครับ ห้า หก เจ็ด เกมครับมีครึ่งแรกเนี่ยทุกเกมเลยนะครับสำหรับนั่นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของทีมเยือนโอ้โหเนี่ยครับในส่วนของเจ้าบ้านครับผลงานดีนะครับในส่วนของเจ้าบ้านผลงานดีแล้วก็ผลงานของทีมเยือนนะครับจากห้าเกมที่ผ่านมามี มีประตูในครึ่งแรก สี่ เกมนะครับ ฉะนั้นแล้วข้อมูลสถิติตรงนี้มองว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ มองว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะหาประตูได้จากทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ เจ้าบ้านก็เล่นดีครับ ทีมเยือนก็เล่นดีนะครับอ่ะก็รอคอยกันเหมือนเดิมนะครับ ติดดาวไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งบอกต่อให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนี่แหละครับ วิธีการคิดแล้วก็วิธีการคัดนะครับ ไม่ยากนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ในสูตรที่ผมใช้แบบนี้นะครับ ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็นำทางกับพี่ๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับ ก็นี่นะครับ รอเข้าสูงแรกนะครับ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง นะครับ ผมจะเข้าที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ไม่เข้าหนึ่งช่วงตัว ไม่เข้า หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะว่าไม่อยากโดด เผื่อใครใครที่เนี่ย เอายกตัวอย่างง่ายนะสำหรับพี่ๆที่ต้นทุนน้อยนะครับ ใครที่ไปเดินไล่ไม้ โอ้โห หนึ่งช่วงตัวไปก่อนนะครับ แล้วถ้าหนึ่งช่วงตัวไปแล้วเนี่ย ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง เราตาม พอเราตามเสร็จปุ๊บ ถ้าบอลตัวนั้นไม่มา โอ้โห เท่ากับเจ็บคู่นะครับ แต่ถ้าเราเดินที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง บอลมาหนึ่งประตูถือว่าได้เฮเลย เอ้าโห กลับตัดมาครับ ตัดมาที่ตรงนี้ครับ โปแลนด์ลีกาวัน นะครับ เมื่อสักครู่ที่บอกไปนะครับ โบโรเนียนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ แต่ว่ามาในนาทีที่เก้า ซึ่งไม่ทันราคานะครับ ไม่ทันราคา เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะสมควรไปย้ำหรือเปล่านะครับ มาดูว่าเดี๋ยวสมควรไปย้ำหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกว่า ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง เราเดินเพื่อหวังผลเลยนะครับ ถ้าไม่มาเนี่ยก็ถือว่าเจ็บ อย่างที่ผมบอกว่าฟุตบอลไม่มีอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราจะเจ็บแค่ต่อเดียวไม่มีสองต่อนะครับ แต่ถ้าเราเดินที่หนึ่งช่วงตัวเราเจ็บสองต่อทันทีนะครับ หากฟุตบอลไม่มา อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะสำหรับไทยพรีเมียร์ลีกราชบุรีมิตรผลนะครับ ก็เดี๋ยวเดินกันเลยครับ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง นะครับหวังผลหนึ่งประตูนะครับสำหรับฟุตบอลสดใน over score แรกนะครับ ผมก็จะกดเบาๆแล้วกันนะฮะสักห้าใบแดงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็กดที่ห้าใบแดงเบาๆไปแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเสิร์ฟกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับ เราก็จะนำแบบนี้ทุกๆวันนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้กลุ่มที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็ดูเอาครับคุณผู้ชมครับ ดูเอาครับว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เยอะนะฮะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ดูแลกันแบบนี้ทุกวันนะครับ ก็บรรยากาศในกลุ่มครอบครัวก็คึกคื้นนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับนะ ก็ไม่มีหมกเม็ดครับ ไม่มีหมกเม็ดครับนะ ก็เอาที่ผมทำทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็ดูแลทุกๆวันเลยมาให้พี่ๆดูกันเลยนะ ณ หน้าช่องตอนนี้เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็ดูจากนี้แล้วเนี่ย ผมมองว่า พนมเปญนะครับ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง มาแล้วในนาทีที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ over score แรกเนี่ยมันจะมาเพราะว่ามันเข้าเกณฑ์หมดเลยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า จากพูลหรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็โบโร อ่า โบโรเนียนะครับ ฟุตบอลโปแลนด์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้ำนะครับ เพราะว่าผมไปดูมาหมดแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันสมควรย้ำได้นะครับ เพราะว่ากำแพงหน้าบ้านของเจ้าบ้านเนี่ยยังแข็งอยู่เลยนะครับ ดูแล้วโอกาสตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะยากเย็นเกินไปนะครับ ผมก็จะพาพี่ๆไปย้ำกันนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ไปสูงแรกของพนมเปญนะครับ ห้าใบแดง แล้วก็ไปโปแลนด์นะครับ ย้ำเม็ดสองนะครับ ห้าใบแดงนะครับ ในส่วนของการย้ำเนี่ยเดี๋ยวจะมีเทคนิคมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเรื่องของการย้ำนะครับ ว่าย้ำยังไง ดูยังไงว่ามันสมควรย้ำนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมเสิร์ฟให้กับพี่ๆในกลุ่มครอบครัวไปเลยนะครับสองบินพร้อมกันนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะรออยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สาม คู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันแข่งในช่วงเวลาเดียวกันเห็นไหมครับว่านาที สิบเก้า นาที ยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาเนี่ยไล่ๆกันเลยนะครับเพราะว่าผมเอามาทำจะได้เห็นภาพทีเดียวพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับก็มาดูต่อครับตรงนี้นะฮะเปิดกลับมาอีกทีราชบุรีมิตรผลเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียบร้อยแล้วครับในนาทีที่ ยี่สิบสามนะก็เรียกว่ามาตามนัดนะสำหรับราชบุรีมิตรผลตรงนี้ก็เดี๋ยวเสิร์ฟให้กับส่งให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวด้วยนะครับว่าดูกันว่าในกลุ่มครอบครัวเนี่ยจะเฮกันขนาดไหนนะครับก็เนี่ยแหละครับวิธีการดูแล ในส่วนของกลุ่มครอบครัวของ ไทม์ แอนฟิลด์ ที่ดูแลพี่ๆในทุกๆวันนะครับอ่านะครับหลายคนเนี่ยชื่นชอบนะสำหรับฟุตบอลสดนะครับใครที่ชอบสูงแรกอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เนี่ยนะครับวิธีที่ผมนำพานะครับก็เป็นวิธีที่ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานในทุกๆวันด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็อาจจะมีดูเช็ค วี อาร์ นะครับ Go Under Investigation นะครับก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะดึงไหมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดึงครับแต่ว่าตามเรทราคาแล้วสมควรมีนะครับอ่ะตัดกลับมาตรงนี้ในนาทีที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับปรากฏว่าราชบุรีไม่ดึงนะแล้วก็โปโรวิเนียนะครับโปโรเนียนะครับฟุตบอล อ่าโปแลนด์นะที่ผมจะพาไปย้ำนะครับตอนนี้มีจุดโทษเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีประตูที่สองนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เฮหรือเปล่านะครับก็ส่งให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มก่อนครับว่าเอาแล้วมาแล้วด้วยนะนี่ครับส่งให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครับเพื่อที่จะ ได้ดูครับว่าเอ้ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมันโอกาสจะมาไหมเฮ้ยทำไมมันเงียบจังนะก็สุดท้ายก็ปรากฏว่ามาครับสองประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้เหลือแค่พนมเปญ นะครับเหลือแค่พนมเปญนะครับพนมเปญคู่เดียวฮะก็เหลือในช่วงของท้ายเกมแล้วนะครับก็ค่อนข้างเสียวเลยทีเดียวนะตอนนี้นะสถานการณ์ในกลุ่มครอบครัวนะใครที่รอกันอยู่นะสำหรับพนมเปญทดเวลาสองนาทีเท่านั้นครับสำหรับพนมเปญนะใครที่สังเกตดูครับสังเกตดูว่าพนมเปญนะที่ผมเปิดค้างไว้อยู่อ่ะแล้วตัดกลับมาเนี่ยพนมเปญครับจบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ นะทุกคนเห็นไหมฮะว่าพักครึ่งแรกนะครับจบที่พนมเปญ หนึ่งศูนย์ ปรากฏว่ามาสามคู่นะที่ผมพาไปเนี่ยมาทุกคู่เลยนะครับมาทุกคู่เลยนะจากที่พาไปสามคู่นะครับแม่ตอนแรกว่าจะจบคลิปนะครับมาเห็นคู่นี้พอดีครับบานิกออสตาวานะครับโดนนำ หนึ่งศูนย์ ครับโดยเจ้าบ้านโดนนำในนาทีที่ยี่สิบสองนะครับปรากฏว่ามาดูตรงหน้าแฮนดิแคปครับเจ้าบ้านยังต่ออยู่ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับแล้ว over score เนี่ยยี่สิบสอง นาที over score แรกยังอยู่ หนึ่งจุดห้าขีดสอง นะครับแล้วมาดูผลงานที่ผ่านมาของเจ้าบ้านโคตรดีครับทุกคนครับโคตรดีครับแล้วผลงานของทีมเยือนครับใช่ว่าจะไม่ดีนะครับและก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีแล้วมีประตูตลอดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาอาจจะเหลือไม่เยอะครับแต่ว่าครึ่งควบตรงนี้เนี่ยผมมองอย่างนี้ครับมองว่าโต๊ะเองก็กลัวเหมือนกัน นะครับเรามองว่าโต๊ะเองก็กลัวเหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่โต๊ะกลัวแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่โต๊ะจะจ่ายครึ่งเดียวครับมีค่อนข้างสูงและนี่ครับมาเลยครับเสิร์ฟปุ๊บมาเลยครับในนาทีที่สามสิบครับใช้เวลาแปดนาทีเท่านั้นนะครับใช้เวลาแปดนาทีเท่านั้นนะครับในการรอคอยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับนั่นคือวิธีการย้ำครับและนี่ครับในนาทีที่สามสิบสี่นะครับมาเม็ดที่สามครับซึ่งตรงนี้ทำไมครับ กินเต็มสิครับรออะไรครับโอ้โหเนี่ยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือการนำพานะฮะในส่วนของฟุตบอลสดนะครับแล้วก็ในส่วนของ over score แรกนะครับวิธีคัดคัดแบบนี้ครับวิธีคัดคัดแบบนี้วิธีดูดูแบบนี้ครับวิธีดูการเปิดตัวดูแบบนี้ครับนี่ครับคือสิ่งที่ผมพร่ำบอกกับพี่ๆในกลุ่มครอบครัวเสมอครับเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันในครอบครัวครับซึ่งตรงนี้ไม่มีกั๊กเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าไม่มีกั๊กแล้วผมดูแลจริงนะครับดูแลจริงเสิร์ฟจริงเนี่ยครับผลงานในกลุ่มครอบครัวนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็จบกันไปครับกับ อี พี สอง นี่แหละครับคือตัวอย่างในการคัดฟุตบอลสูงแรกครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลที่ยังไม่มีการทำประตูหรือจะเป็นฟุตบอลที่มีการทำประตูเกิดขึ้นแล้วเราไปย้ำยังไงนะฮะให้มีประตูที่สองและก็มีกำไรในทุกๆการเดินทางนะครับแล้ววิธีที่ผมใช้คิดครับอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้แล้วครับใครที่สนใจเนี่ยสูตรตำรับตำรานะครับก็เรียกว่ามีข้อมูลดีมีอาวุธดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้นะครับพร้อมที่จะมอบส่งต่อให้กับพี่ๆทุกคนนะครับใช้เดินทางและหากำไรในส่วนของกีฬาฟุตบอลกันนะครับทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของเล่มนี้ได้ครับโดยการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันในกลุ่มครอบครัวของ ไทม์ แอนฟิลด์ ครับ แอท ที เอ็ม ศูนย์ เก้า ครับหรือว่าดูใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมเดินทางในชมรมของ ไทม์ แอนฟิลด์ ครับคุณผู้ชมครับ อี พี หน้าครับยังมีอะไรอีกมากมายให้ได้ติดตามครับไม่ว่าจะเป็นการคัดฟุตบอลหน้าแฮนดิแคปไม่ว่าจะเป็นการคัดฟุตบอลจากหนึ่งคูณสองหรือไม่ว่าจะเป็นการคัดฟุตบอล over score เก้าสิบ นาทีเต็มเกมนะครับผมจะหยิบยกตรงนี้มาฝากพี่ๆครับฝากเคาะจอเคาะใจหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ไทม์ แอนฟิลด์ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับช่องทางนี้ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ อี พี หน้านะครับหวังว่า อี พี นี้ก่อนแล้วกันนะครับจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆทุกๆคนนะครับสำหรับนักลงทุนกีฬาฟุตบอลนะครับ อี พี หน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กล้าเปิดใจลองกล้าเปิดใจเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับมาร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้วจะพบว่าข้างในมีอะไรดีไปกว่านี้แน่นอนนะครับอ้อก่อนที่จะจากกันไปครับผมฝากไว้หนึ่งอย่างแล้วกันครับสำหรับกิจกรรมดีๆในกลุ่มครอบครัวของ ไทม์ แอนฟิลด์ นะครับสเต็ปไม่แตกเราแจกคืนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเข้ามาแล้วสมัครแล้วเรียบร้อยแล้วก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับเอาไปใส่เท่ๆหล่อๆกันรวมไปถึงเสื้อฟุตบอลคอลเลคชันใหม่ที่ ไทม์ แอนฟิลด์ ทำมาเพื่อพี่ๆทุกๆคนเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นตัวประกันบินนะครับรวมไปถึงกิจกรรมร่วมกันในทุกๆวันเรามีให้กับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับได้ร่วมสนุกกันทุกๆวันแน่นอนครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีครับเล่นฟุตบอลอย่างมีสติสนุกสนานเบรกเกมกีฬานะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ